วันนี้เวลา 13:56 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลรอบการกุศล การแสดงละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลนี้เป็นบทประพันธ์ในนามปากกาของโสภาคสุวรรณกำกับการแสดงโดยนายถกลเกียรติวีรวรรณนำแสดงโดยนายณเดชน์คูกิมิยะ นางกุลกรพัฒน์เมอร์นาด นายทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี นางสาวหนึ่งธิดาโสพล และนายทัชยะประทุมวรรณ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางแดนทะเลทราย ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆ จนเกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจ และกลายเป็นความรักในที่สุด ในรอบการกุศลนี้มูลนิธิศรีสวางควัฒน์ในพระอุปถัมภ์และบริษัทซีเนริโอจำกัดร่วมกันจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 โดยรายได้ทั้งหมดสมทบมูลนิธิศรีสวางควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนด้อยโอกาส ตลอดจนจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสนับสนุนการจัดการศึกษาค้นคว้าวิจัยของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระปณิธานในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาวะของประชาชนให้มีมาตรฐานที่ดี สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบมูลนิธิศรีสวางควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขบัญชี 942-300-0992 หรือร่วมบริจาคสนับสนุนผลิตภัณฑ์การกุศลจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือช่องทางออนไลน์ได้ทางไลน์มูลนิธิศรีสวางควัฒน์ใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า การแสดงละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลเปิดแสดงตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง